This call is now being recorded.
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็มาเจอกันกับเนื้อหาต่อเนื่องนะคะ คือการเชื่อมของประพจน์นะคะ การเชื่อมประพจน์นะคะ ตัวที่สี่นะคะคือ ตัวถ้าแล้ว ถ้าแล้วนะคะ มีสัญลักษณ์ เป็นเหมือน รังสีอะค่ะ เป็นเหมือนลูกศรชี้ไปทางทางขวานะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อตกลงของถ้าแล้วกันนะคะ ว่าถ้าแล้วเนี่ยมีข้อตกลงในการใช้อย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันที่หน้าจอเลยนะคะ การเชื่อมประพจน์นะคะ ถ้าแล้ว ถ้า P และ Q เป็นประพจน์ใดๆนะคะ แล้วการเชื่อมประพจน์ P และประพจน์ Q ด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ if then นะคะ แทนจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ P แล้วก็เป็นลูกศรไปทางขวาเนี่ยค่ะ แล้วก็ Q ดังนั้นอาจจะอ่านว่า ถ้า P แล้ว Q ก็ได้นะคะ หรือบางคนแบบพูดสั้นๆก็ P แล้ว Q แบบนี้ค่ะ ก็ได้นะคะอ่ะ ก็ลองดูนะคะอ่ะอันนี้นะคะถ้าอ่านเต็มๆก็ถ้า P แล้ว Q นะคะ เราจะแทน P นะคะว่าเหตุและเรียก Q ว่าผล ตัวหน้าเป็นเหตุ ตัวหลังเป็นผล ตัวหน้าเป็นเหตุ ตัวหลังเป็นผลนะคะอ่ะ ต่อไป ในการเชื่อมประพจน์ด้วยถ้าแล้วนะคะ มีข้อตกลงว่า การเชื่อมประพจน์ด้วยถ้าแล้วนะคะ มีข้อตกลงว่า ประพจน์ใหม่จะเป็นเท็จค่ะ ในกรณีที่เหตุเป็นจริง ผลเป็นเท็จเท่านั้น แบบนี้หมายความว่า เราจะต้องมีสี่กรณีนะคะ เรามีสี่กรณีสี่เคสที่มีอะไรบ้างก็คือจริงจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จเท็จ แล้วเขาบอกว่าในสี่กรณีนี้ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วอะค่ะ ถ้าตัวหน้าเป็น จริงค่ะเอ่อตัวหน้าคือตัวเหตุเนาะ ก็คือเหตุเป็นจริงค่ะ ผลเป็น เท็จ ก็คือตัวหลังเป็นเท็จ จะได้ค่าความจริงที่เป็น เท็จค่ะ ตัวนี้นะคะอ่ะดังนั้นเวลาจำนักเรียนจำในเคสไหน ก็คือจำในเคสที่ในตารางนะคะ ก็คือหน้าจริงค่ะ เคสนี้ค่ะ หลังเท็จค่ะ จะทำให้ค่าความจริงของ P แล้ว Q หรือว่าถ้า P แล้ว Q อะค่ะ เชื่อมด้วยตัวถ้าแล้วนะคะ จะเป็นเท็จค่ะ ประพจน์ใหม่อะค่ะ จะเป็นเท็จ ถ้าตัวหน้าเป็น จริงค่ะ ตัวหลังเป็นเท็จ ตามข้อตกลงนะคะ ตามข้อตกลง ดังนั้นเวลาจำในกรณีของถ้าแล้ว หนูก็จำแค่ว่า ถ้าถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้ว จะเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวค่ะ จะเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวคือตัวหน้าจริงค่ะ ตัวหลังเป็นเท็จ กรณีอื่นๆเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะได้จริงหมดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจริงแล้วจริง ผลก็จะได้ออกมาเป็นจริงค่ะ ถ้าเท็จแล้วจริงนะคะ เหตุเป็นเท็จผลเป็นจริง สรุปแล้วก็คือออกมาเป็นประพจน์ที่เชื่อมด้วยถ้าแล้วนั้นก็เป็นจริงนะคะ ถ้าเท็จแล้วเท็จนะคะ ถ้าเท็จแล้วเท็จก็มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ตรงนี้อาจจะสับสนเท็จแล้วเท็จทำไมไม่เป็นเท็จ ก็เหมือนกับว่าสิ่งหนึ่งมันสรุปว่ามันเป็นเท็จ เหตุมันเป็นเท็จอะผลมันก็ได้ออกมาเป็นเท็จ ดังนั้นมันก็คือเหมือนสมเหตุสมผลนะคะ ก็คือค่าความจริงก็คือเขาเขาสรุปออกมาเป็นจริงเนี่ยค่ะ ก็คือหน้าเท็จก็เท็จอ่ะแสดงว่าอ๋อโอเค ค่าความจริงเป็นจริง แบบนี้นะ มันจะประมาณนี้นะ บางคนอาจจะสับสนว่า เฮ้ยทำไมเท็จแล้วเท็จไม่ได้เท็จอะไรเงี้ย มันหมายความว่าเขาอ่ะเออสมเหตุสมผลของเขาแล้วนะคะ ที่เขาบอกว่าเหตุเป็นเหตุเป็นเท็จ ผลก็เป็นเท็จอ่ะถูกต้องอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ค่าความจริงเป็นจริงอ่ะสำหรับตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ อีกครั้งนะคะ สรุปตัวเชื่อมถ้าแล้วเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวค่ะ คือตัวหน้าเป็นจริง ตัวหลังเป็นเท็จค่ะ ประพจน์ใหม่จะได้ค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ ส่วนอื่นๆนะคะ ก็เป็นจริงหมดค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวจะพิจารณาตัวอย่างที่เป็นเท็จเนาะ ตัวอย่างถ้าพิจารณานะคะ ตรงนี้ก็ประพจน์ P เนาะ ฝั่งซ้ายประพจน์ P ฝั่งขวาประพจน์ Q เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ แล้วแล้วแล้วลองดูว่า อ่ะเดี๋ยวกูดูเคสกูดูอันที่สองนะ หนึ่งน้อยกว่าสอง หนึ่งน้อยกว่าสองจริงเนาะ อ่ะแล้วฝั่งขวาประพจน์ Q สาม สามน้อยกว่าสองจริงไหม สามน้อยกว่าสองเท็จนะ อ่ะดังนั้นรูปประโยคนี้แหละค่ะ ถ้าจริงแล้วเท็จนะ ก็เลยได้ค่าความจริงที่เป็นของประพจน์ใหม่ค่ะว่าเป็นเท็จ ส่วนเคสอื่นๆนักเรียนก็ลองทำนะคะ ก็จะเป็นจริง สองน้อยกว่าสามก็จริง ดังนั้นถ้าจริงแล้วจริงก็ได้ออกมาเป็นจริงค่ะ ต่อไปอันที่สาม สองน้อยกว่าหนึ่งคือเท็จเนาะ แล้วสองน้อยกว่าสาม สองน้อยกว่าสามจริง ดังนั้นเท็จแล้วจริงสุดท้ายสรุปได้จริงนะคะ แล้วก็อันที่สี่ สองน้อยกว่าหนึ่งเท็จนะคะ สามน้อยกว่าสอง สามน้อยกว่าสองก็เท็จค่ะ ถ้าเท็จแล้วเท็จค่ะ ก็สรุปมาเป็น เอ่อ ถ้าเท็จแล้วเท็จค่ะ ก็สรุปมาเป็นจริงค่ะ ดังนั้นจะมีเท็จแค่กรณีเดียวค่ะ คือหน้าจริงหลังเท็จนะคะ หน้าจริงหลังเท็จ ก็จะเป็นเคสที่เอ่อได้ว่าค่าความจริงเนี่ยจะเป็นเท็จนะคะ ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะอ่ะตรงนี้ค่ะ ครูมีบอกให้จำตรงนี้ค่ะ อ่ะจำเพิ่มเติมนะคะ ถ้า P แล้ว Q ค่ะ สมมูลกันกับประพจน์นิเสธ P หรือ Q ค่ะ คำว่าสมมูลกันหมายความว่าค่าความจริงตรงกันทุกกรณี คำว่าสมมูลกันหมายความว่าค่าความจริงตรงกันนะคะ ทุกกรณี ค่าความจริงตรงกันทุกกรณี ถ้าเรามีสองประพจน์ย่อย กรณีย่อยของเราก็จะต้องมี สี่กรณีนะคะ สี่กรณี อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวคุณจะลองพิสูจน์ให้นักเรียนดูนะคะว่า ถ้าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วตัวนี้ค่ะ มันสมมูลกันกับนิเสธ P หรือ Q อย่างไร เดี๋ยวคุณจะสร้างตารางเพิ่มนะคะ แล้วให้นักเรียนนะใช้ความรู้เนาะ ในการ ที่เราได้เรียนนิเสธมาแล้ว แล้วก็ที่เราได้เรียนตัวตัวเชื่อมหรือมาแล้ว สร้างตารางเพิ่มนะคะ ครูจะสร้างตารางนิเสธ P เพิ่มมาค่ะ พอครูสร้างตารางนิเสธ P เพิ่มมา แล้วครูก็จะสร้างอันสุดท้ายอะค่ะ ที่เป็น อ่ะ อันนี้คือนิเสธ P หรือ Q แต่ตัวตารางเล็กๆครูจะสร้างนิเสธ P ดังนั้นอันนี้มันเป็นเหมือนการพิสูจน์ให้พวกเราเห็นว่า เอ่อ ถ้าพวกเราไม่ค่อยเข้าใจว่า เอ้ย ถ้าแล้วทำไมข้อตกลงเป็นแบบนั้น ข้อตกลงของถ้าแล้วนะคะ มันจะสมบูรณ์กันกับนิเสธ แล้วก็ตัวเชื่อมนิเสธ แล้วก็ตัวเชื่อมหรือนะคะ ถ้า P แล้ว Q จะสมบูรณ์กับประโยคที่ว่า นิเสธ P หรือ Q นะคะ ดังนั้นครูจะทำตารางเพิ่มนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ เคสแรก P ของเราคือจริงเนาะ ดังนั้นนิเสธ P ตรงนี้ค่ะ ก็ต้องมีค่าความจริงตรงกันข้ามกับ P เดิม ถ้า P เดิมมีค่าความจริงเป็นจริง นิเสธ P ก็ต้องเป็น เท็จค่ะ ค่าความจริงจะตรงข้ามนะคะ อันที่สองค่ะ เช่นเดียวกัน P มีค่าความจริงเป็นจริง นิเสธ P ก็ต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ อ่ะ ส่วนอันที่สามกับอันที่สี่นะคะ ก็จะเป็น จริง จริงนะคะ อ่ะ อย่างนี้นะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนใช้ความรู้เกี่ยวกับหรือที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ ถ้าเชื่อมด้วยประพจน์หรือครูให้จำกรณีที่สี่ค่ะ คือกรณีที่เชื่อมด้วยประพจน์หรือนะคะ ข้อตกลงบอกว่าประพจน์ใหม่จะเป็นเท็จค่ะ เพียงกรณีเดียวเท่านั้นก็คือประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันเป็นเท็จทั้งคู่ ดังนั้น ถ้าเชื่อมด้วยหรือเท็จหรือเท็จได้เท็จค่ะ แต่กรณีอื่นเป็นจริงหมดนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ เราลองมาทำตารางนี้ต่อนะคะ ก็คือ อ่า ให้นักเรียนดู นักเรียนดูลำดับให้สำคัญนะ อันนี้ดูนี้นะ ดูแบบนี้นะ อ่า not P หรือ Q วิธีดูหนูก็ต้องดู ดูคอลัมน์นี้ก่อน คอลัมน์ not P ก่อน จากนั้นค่อยมาดูที่คอลัมน์ Q เอา not P ขึ้นต้นก่อนนะคะ ก็จะได้ว่าอะไรคะ เท็จ เชื่อมด้วยหรือนะ เราจะทำคอลัมน์สุดท้ายนะคะ เท็จหรือจริง ได้อะไรคะ เท็จหรือจริง เท็จหรือจริง เท็จหรือจริงได้จริงนะคะ เพราะถ้าเชื่อมด้วยตัวหรือ ตัวเชื่อมหรือเราจะจำแค่กรณีเดียวคือเป็นเท็จทั้งคู่ อันอื่นนะคะ ก็จะได้ค่าความจริงเป็นจริง ถ้าเชื่อมด้วยหรือเป็นเท็จทั้งคู่จะได้ค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ อ่ะ ถัดมา not p ตัวที่สองก็คือตรงนี้เป็นเท็จค่ะ แล้วก็เท็จตรงนี้ค่ะ q ก็เป็นเท็จ ดังนั้นเท็จหรือเท็จ ได้เท็จค่ะ อันนี้ที่เราจำนะคะ อ่ะ ส่วนเคสที่สาม จริงหรือจริงค่ะ ก็ได้จริงค่ะ สุดท้ายค่ะ จริงหรือเท็จนะคะ เราต้องดูคอลัมน์ นิเสธ P กับคอลัมน์ Q นะคะ เราเชื่อมด้วยหรือ จริงหรือเท็จก็ได้จริงค่ะ ดังนั้นถ้าสังเกตนะคะ จะเห็นว่า ประพจน์ถ้า P แล้ว Q ค่ะ กับประพจน์ นิเสธ P หรือ Q ค่ะ มีค่าความจริงตรงกันทุกกรณีค่ะ วิธีการดูดูอย่างไร นี่ไงคะ กรณีที่หนึ่ง ก็จริงเหมือนกันค่ะ ก็จริงเหมือนกัน ใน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 ที่นี้หมายความว่าถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริงอย่างเงี้ยนะคะ กรณีที่หนึ่ง ก็คือค่าความจริงของมันก็ตรงกัน กรณีที่สอง กรณีที่ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ ก็ยังได้ค่าความจริงตรงกันค่ะ ก็คือได้เป็นเท็จ อ่ะ กรณีที่สาม P เป็นเท็จ Q เป็นจริง ก็ได้ค่าความจริงตรงกันค่ะ คือเป็นจริงทั้งคู่ เนี้ยค่ะ เห็นไหมแบบนี้เรียกว่าสมมูลกันนะคะ ค่าความจริงตรงกัน ดังนั้นตัวนี้ค่ะ ครูพิสูจน์ให้ละ เราสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ถ้าเราเจอตัวเชื่อมหรือเราสามารถเปลี่ยนรูปร่างมันเป็น นิเสธตัวหน้าหรือตัวหลังก็ได้ ถ้าเจอตัวเชื่อมโทษนะคะ ถ้าเจอตัวเชื่อมถ้าแล้ว ถ้าเจอตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ เราสามารถเปลี่ยนอยู่ในรูป นิเสธตัวหน้าแล้วก็หรือตัวหลัง ได้นะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ตัวเชื่อมถ้าแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นตัวเชื่อมถ้าแล้ว เราจำแค่เคสนี้นะ ถ้าจริงแล้วเท็จ ได้เท็จนะคะ ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ นะคะ โอเค อ่ะนักเรียนมาทำอันนี้ต่อค่ะ ลองทำตัวเชื่อมถ้าแล้วของตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ อันนี้คือถ้า R แล้ว Q ถ้า R แล้ว Q ถ้าเราเขียน ถ้า R แล้ว Q ต้องเขียนอย่างไร ก็คือเขียนเป็นภาษาอะไร ถ้า R แทนอะไร ถ้าหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะ ถ้าหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะ แล้วก็แล้วเลยค่ะ แล้ว Q คืออะไร แล้ว square root สอง Q เขียน Q เฉยๆเลยเนาะ ก็คือตามโจทย์ แล้ว square root สอง ก็คือไม่ใช่จำนวนจริงนะแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ข้อแปด ถ้า R แล้ว Q จะมีค่าความจริงของประพจน์ใหม่เป็นอย่างไรนะคะ เราก็ดูค่ะ ตรงไหนดี ข้อแปด ข้อแปดนะคะ ข้อแปดคือ R แล้ว Q อ่ะ เราก็มาดูโจทย์ค่ะ R มีค่าความจริงเป็นอะไร R คือหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะ มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ นั้นตรงนี้ก็เท็จค่ะ แล้ว Q ล่ะ รูทสองไม่ใช่จำนวนจริง ก็มีค่าความจริงเป็นเท็จเช่นกัน ดังนั้นเคสนี้ค่ะ ถ้าเท็จแล้วเท็จค่ะ ถ้าเท็จแล้วเท็จนะคะ ก็จะมีค่าความจริงเป็นอะไรคะ จริงนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราดูตัวเชื่อมถ้าแล้ว เราจะมีแค่กรณีเดียวที่เป็นเท็จคือตัวหน้าเป็นจริง ตัวหลังเป็นเท็จ แต่อันนี้คือมันเท็จทั้งคู่ พอเท็จทั้งคู่ก็ได้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองนะคะ
แม่เบิ้ง
อันนี้ก็ได้จริงนะคะ
แม่เบิ้ง
อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีก่อนค่ะ
โอ้ย แม่เบิ้ง
สวัสดีค่ะ
แม่เบิ้งทำไมไม่นอนอ่ะ